สวัสดีครับ Earn&Aun HUNSA Channel ครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาแชร์เรื่องราวของคนถูกหวยเลขท้าย สาม ตัวและ สอง ตัวใบเดียวกัน ก่อนรับชมผมขอแนะนำช่อง Earn&Aun HUNSA นะครับว่าเป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับงาน ดี ไอ วาย รีวิวสินค้า และข่าวสารที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดติดตามช่อง Earn&Aun HUNSA ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมตั้งใจทำและคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ จากกรณีเพจ Facebook G Strong ผู้หญิงสวยบนโลกความจริง ได้โพสต์เรื่องราวหลังจากที่ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกสาม โดยเป็นเลขท้าย สาม ตัวและ สอง ตัว เก้าแปดสี่ แปดสี่ แต่พอนำไปขึ้นเงินทางร้านที่รับขึ้นกลับบอกว่าให้เลือกได้แค่รางวัลเดียวเท่านั้น โดยในโพสต์มีข้อความว่าถูก สาม ตัวท้ายและ สอง ตัวในใบเดียวกัน ได้ทั้งสองรางวัลไหม เพื่อนบอกไม่ได้ ได้แค่อย่างเดียว มันเคยถูกไปขึ้นมาแล้ว ร้านให้เลือกรางวัลเดียว น้องเพื่อนถูก แต่เพื่อนอีกคนเคยถูกแบบนี้ แล้วร้านบอกให้เลือกได้รางวัลเดียว หลังจากภาพดังกล่าวถูกโพสต์ลงในโลกออนไลน์ ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นโต้แย้งโดยระบุว่า หากสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ซื้อมาถูกทั้งสองรางวัล จะต้องได้รับเงินทั้งสองรางวัล ไม่ใช่ให้เลือกได้เพียงแค่รางวัลเดียวเท่านั้น และจากเรื่องดังกล่าวก็มีคนนำเลขไปตรวจในเว็บไซต์ก็ขึ้นสองรางวัลดังภาพนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูล G Strong ผู้หญิงสวยบนโลกความจริง เพื่อนๆเคยถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลในลักษณะแบบนี้บ้างไหมครับ และเพื่อนๆที่รับชมรับฟังมีความคิดเห็นยังไง ก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนชอบหวย และคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Earn&Aun HUNSA ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ